ที่ชลบุรีมีเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่ชีวิตสุดรันทดครับ คุณแม่ตาบอด ไม่มีเงินส่งลูกให้ไปเรียน มีหนำซ้ำยังเป็นหนี้ค่าเช่าห้องด้วย ล่าสุดทางนายกเทศมนตรีเข้าไปช่วยเหลือแล้วครับ นายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลานำทีมงานเข้าช่วยเหลือเด็กหญิง อภิชยาสิริพันธ์อายุ สิบสาม ปี และคุณแม่ที่ตาบอดทั้งสองข้างที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ คุณแม่พิมลพันธ์บอกว่าตาบอดมานานกว่า ห้า ปีแล้ว มีรายได้จากการรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ แปดร้อย บาท ซึ่งก็ไม่พอในการใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยค้างค่าเช่าห้องอยู่ถึง สอง เดือนด้วย เป็นเงิน ห้าพันหกร้อย บาท ก่อนหน้านี้ก็ได้รับเงินบริจาคมาบ้าง แต่ก็ไม่เพียงพอ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้ามาช่วยเหลือด้านการศึกษาของลูกสาว เบื้องต้นนายกเทศมนตรีได้ให้การช่วยเหลือเรื่องที่พักอาศัยที่ค้างจ่ายนะครับ พร้อมกับมอบถุงยางชีพ และบอกว่าจะช่วยเหลือค่าการศึกษาไปจนถึงม หก พร้อมกันนี้ยังจัดหาที่ขายสลากกินแบ่งให้กับแม่ของเด็กด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีรายได้มาใช้จ่ายในครัวเรือนกันครับ